ค่ะ วันนี้น้องมายจะมาเล่นอะไร สกูตเตอร์ เอ้า เล่นได้ เอ้า มาเร็ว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  อ้าว ไปแล้ว เก่งเก่งเก่ง ค่อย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 ๆไป โอ้โหโอ้โห เอาไปไป ไป เออดันไปดันมาเร็ว เออซิง เข็นเลยไง เข็นเลยเหรอ น้องทำไมไม่ไป หึ ไปทางไหนก็ได้ ไปทางไหนก็ได้ ไม่ต้องตามเส้น ไปเลย เอาชืด โอ้โหโอ้โหโอ้เก่ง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 ได้แล้ว ได้แล้ว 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 ได้แล้วเอาไปไงต่อ ไปทางไหนต่อ นู่นเข้าโกเลย นู่นเข้าโกเลย นู่นไง เข็นเข้าโกเลยลูก ใช่ เข็นเข้าโกเลย มาเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ยังไม่ไปเลย โอ้ เกือบเข้า เกือบเข้า ไปทางนู้นบ้างไปทางนู้นบ้างทางนู้น ไปตรงเสาธงเลย เอาไง ทางดีๆดิ กลับด้านดีๆ เอามาเลย มาหาพ่อเลย เข็นมาหาพ่อ เข็นมาหาพ่อเลย โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ ผ่านไปเลย เอาไงต่อ ไปงู้นเลย เข็นไปงู้น เออ เข็นไป เข็นวนหน่อย วนหน่อย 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 เดี๋ยวมาหาพ่อได้แล้ว มาพ่อ ตรงมาเลย ตรงมาหาพ่อเลย เออ เออ เฮ้ย โดนกล้องเลย เกือบโดนกล้องเลย เอาไปเลยทางนู้น เบรกด้วย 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 เออ เออ ไปแล้ว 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 เข็นไปทางไหน เข็นไปทางนู้นบ้าง ขี่ไปนู้นเลย เข็นไปทำไมอะ โอ เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยโอ้โห
นั่งเอาผัก
นั่งเลย ไปเร็ว นั่งแล้ว โอ้แรงแรงแรงเบรกไว้นั่งนะ เบรกไว้มั่งนะโอ้ เอาไปงดไปงดอ่ะเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับไปงดเออเลี้ยวกลับไป เลี้ยวกลับไปเลย โอ้โหแรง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  แรงโอ้เบรกได้ด้วย เบรกได้ด้วย
ไปหน่อย
เออเข้าโกเลย
อะไรเข้าคอเนี่ย
เออให้เข้าโกดิ
เขาขอตรงเนี้ย
อืม อืม เอามาเข็นมาพ่อ มาใส่มา ใส่มาพ่อดิ ใส่มาดิ ขึ้นดิขึ้นใส่ดิ เออขึ้นใส่มา เอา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  เอา บายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องไม้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย